วันอังคารที่ 13 กันยายน 2565 เวลา 13 นาฬิกา นางสาวราตรี สังคมศิลป์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร มอบหมายให้นายสุวิทย์ กุลวงศ์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนายอดิศักดิ์ ชาลี นิติกรชำนาญการ เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อเผยแพร่ข้อเสนอแนะของคณะกรรมการสหประชาชาติ ว่าด้วยการขจัดการเลือกปฏิบัติทางเชื้อชาติ ต่อรายงานประเทศฉบับที่ 4 ถึง 8 ฉบับรวมของประเทศไทย ทางระบบออนไลน์ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเผยแพร่ความเป็นมาการดำเนินงานตามพันธกรณี ภายใต้อนุสัญญา การจัดทำและสาระสำคัญของรายงานประเทศ รวมถึงข้อเสนอแนะของคณะกรรมการสหประชาชาติ โดยมีนายเรืองศักดิ์ สุวารี อธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ เป็นประธานกล่าวเปิดงาน
เวลา 16 นาฬิกา นางสาวราตรี สังคมศิลป์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร มอบหมายให้พนักงานตรวจความปลอดภัย เข้าตรวจสถานประกอบกิจการ มีวัตถุประสงค์เพื่อกระตุ้นเตือนสถานประกอบกิจการ ให้มีการบริหารจัดการด้านความปลอดภัยในการทำงาน เป็นไปตามกฎกระทรวงกำหนดมาตรฐานในการบริหารจัดการ และดำเนินการด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน เกี่ยวกับการป้องกันและระงับอัคคีภัย พ.ศ. 2555 เพื่อรณรงค์เกี่ยวกับการป้องกันอัคคีภัยในสถานประกอบกิจการ 1 แห่ง โดยมีสถานประกอบกิจการภายใต้แคมเปญ Anti-Fire จำนวน 1 แห่ง 24 กันยายน 2565 เวลา 8:30 น.นางสาวราตรี สังคมศิลป์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร มอบหมายให้นางสาวสุจิตรา เยาวราช นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และว่าที่ร้อยตรีหญิงดวงใจโสภา นักจัดการงานทั่วไปปฏิบัติการ เข้าร่วมโครงการสัมมนาเชิงวิชาการ เรื่องการดำเนินการเกี่ยวกับความผิดวินัยการเงินการคลัง เรื่องใหม่ใกล้ตัวผู้บริหารฟังไว้ห่างไกลความผิด เพื่อให้เข้าใจในบทบาทของผู้นำองค์กรในการรักษาวินัยการเงินการคลังของรัฐ รูปแบบออนไลน์ถ่ายทอดสดจากห้องประชุมภายในสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน กรุงเทพมหานคร โดยมีพลเอกชนะทัพ อินทมละ ประธานกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน เป็นประธานกล่าวเปิดโครงการ 8:30 น.นางสาวราตรี สังคมศิลป์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการเสริมสร้างศักยภาพในการบริหารจัดการขยะมูลฝอยและของเสียอันตรายในพื้นที่จังหวัดยโสธร ประจำปี พ.ศ.
2565 พร้อมรับมอบประกาศเกียรติคุณหน่วยงานต้นแบบ ในฐานะหน่วยงานภาครัฐที่เข้าร่วมขับเคลื่อนในกิจกรรมลดและคัดแยกขยะมูลฝอยในหน่วยงานอย่างต่อเนื่อง และเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่หน่วยงานอื่นๆ ณ ห้องประชุมอมราวดี โรงแรมเดอะกรีนพาร์คแกรนด์ อำเภอเมืองยโสธร จังหวัดยโสธร โดยมีนายชลธียังตรง ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร เป็นประธาน เวลา 21 นาฬิกา นางสาวราตรีสังคมศิลป์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร มอบหมายให้พนักงานตรวจแรงงาน พนักงานตรวจความปลอดภัย เข้าร่วมปฏิบัติการจัดระเบียบสังคมแบบบูรณาการ เพื่อขับเคลื่อนนโยบายเร่งด่วน และเป็นวาระแห่งชาติในสถานประกอบกิจการจำนวน 7 แห่ง โดยการตรวจเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้มีหนังสือเชิญพบเจ้าของสถานประกอบกิจการ เพื่อให้ข้อเท็จจริงและยื่นเอกสารเพิ่มเติมในการปฏิบัติตามกฎหมาย พรบคุ้มครองแรงงาน พ.ศ. 2541 ทั้งนี้ได้เชิญชวนให้เข้าร่วมกิจกรรม มาตรฐานสถานบริการและสถานบันเทิงปลอดภัย เพื่อรณรงค์และพัฒนามาตรการด้านความปลอดภัยในสถานประกอบกิจการ ประเภทสถานบริการและสถานบันเทิง วันพฤหัสบดีที่ 15 กันยายน 2565 เวลา 9 นาฬิกา นางสาวราตรีสังคมศิลป์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร มอบหมายให้นายสุวิทย์กุลวงศ์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมการตรวจบูรณาการป้องกันปัญหาการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน ในสถานประกอบกิจการจังหวัดยโสธร ครั้งที่ 4/2565 โดยมีปลัดจังหวัดยโสธร เป็นหัวหน้าชุดตรวจบูรณาการ ร่วมเป็นชุดตรวจบูรณาการตามแผนปฏิบัติการด้านการป้องกันการค้ามนุษย์ ด้านแรงงานจังหวัดยโสธร ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ได้ดำเนินการตรวจสถานประกอบกิจการพื้นที่อำเภอเลิงนกทา จำนวน 3 แห่ง ลูกจ้างผ่านการตรวจจำนวน 45 คน ในจำนวนนี้มีลูกจ้างที่เป็นแรงงานต่างด้าวจำนวน 5 คน ผลการตรวจไม่พบการใช้แรงงานต่างด้าว และการใช้แรงงานเด็กที่ผิดกฎหมาย ไม่พบการใช้แรงงานบังคับ แรงงานขัดหนี้ และการค้ามนุษย์ด้านแรงงานแต่อย่างใด เวลา 9:30 น.นางสาวราตรีสังคมศิลป์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร มอบหมายให้พนักงานตรวจแรงงาน เข้าร่วมประชุมชี้แจงและซักซ้อมความเข้าใจในการปฏิบัติงานของพนักงานตรวจแรงงาน เพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจ ในการใช้แบบตรวจคัดกรองเบื้องต้น การบังคับใช้แรงงานหรือบริการ และการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน แบบรบ.1 ในการคัดกรองการบังคับใช้แรงงาน การค้ามนุษย์ด้านแรงงาน รวมถึงชี้แจงรายละเอียดของแผนปฏิบัติการ ว่าด้วยกลไกการส่งต่อระดับชาติ การบริหารการจัดการคดี และการช่วยเหลือคุ้มครองผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ และการบังคับใช้แรงงานหรือบริการ พ.ศ. 2565 เพื่อให้ปฏิบัติได้อย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ในรูปแบบการประชุมผ่านระบบ Zoom Meeting โดยถ่ายทอดสดจากห้องอบรมทรัพยากรแรงงาน ชั้น 13 สำนักพัฒนามาตรฐานแรงงาน กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เวลา 13:30 น.นางสาวราตรีสังคมศิลป์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร มอบหมายให้นางสาวสุดารัตน์ยินดีมาก เจ้าพนักงานการเงินและบัญชีชำนาญการ เข้าร่วมการประชุมชี้แจงการปฏิบัติงานในระบบ New GFMIS ไทย ช่วงสิ้นปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ให้กับหน่วยงานเบิกจ่ายภายในจังหวัดยโสธร โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้ส่วนราชการที่เบิกจ่ายเงินจากคลัง มีความรู้ความเข้าใจ สามารถปฏิบัติงานเกี่ยวกับระบบ New GFMIS ไทย ในการเตรียมความพร้อมการปฏิบัติงานก่อนสิ้นปีงบประมาณได้อย่างถูกต้อง และมีความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับหลักเกณฑ์ แนวทางการกันเงินปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ไว้เบิกเหลื่อมปี รวมทั้งสามารถให้คำแนะนำแก่ผู้ปฏิบัติงานได้อย่างถูกต้องครบถ้วนตามขั้นตอน และวิธีการที่กำหนด ณ ห้องประชุมข้าวหอมมะลิอินทรีย์ชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดยโสธรหลังใหม่ โดยมีนายสมบัติ สาสีเสา คลังจังหวัดยโสธร เป็นประธานการประชุม วันศุกร์ที่ 16 กันยายน 2565 เวลา 6 นาฬิกา นางสาวราตรีสังคมศิลป์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร พร้อมเจ้าหน้าที่สำนักงาน ร่วมทำบุญตักบาตร นุ่งผ้าไทย ใส่บาตรข้าวเหนียว ตักบาตรย้อนยุค วิถีถิ่น วิถีไทย เป็นประจำทุกวันศุกร์ ซึ่งเป็นวิถีวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงาม สืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษของชาวอีสานจนถึงปัจจุบัน ณ บริเวณถนนคนเดินยโสธรบ้านสิงห์ท่า หน้าศาลหลักเมืองยโสธร ตำบลในเมือง อำเภอเมืองยโสธร จังหวัดยโสธร เวลา 9 นาฬิกา นางสาวราตรี สังคมศิลป์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร มอบหมายให้นางสาวภัทรานิษฐ์ คงนิล นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมพิธีเปิดกิจกรรม 1 จังหวัด 1 อบรมอัคคีภัย ภายใต้แคมเปญ Anti Fire เพื่อสร้างการรับรู้และสร้างจิตสำนึกในการป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานประกอบกิจการ รวมทั้งสร้างความร่วมมือของภาคีเครือข่ายความปลอดภัยในการทำงานอย่างเป็นรูปธรรม ผ่านระบบ Zoom Meeting โดยมีนายสุชาติ ชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เป็นประธานในพิธี เวลา 9 นาฬิกา นางสาวราตรี สังคมศิลป์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร มอบหมายให้นายสุวิทย์ กุลวงศ์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมการประชุมชี้แจงแนวทางการขับเคลื่อนการดำเนินงานตามกลไกการส่งต่อระดับชาติ เพื่อช่วยเหลือคุ้มครองผู้เสียหาย National Referral Mechanism ผ่านระบบ Zoom Meeting โดยมีนายประวิทย์ ร้อยแก้ว รองอธิบดีอัยการสำนักงานคดีค้ามนุษย์ ประธานคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนกลไกการส่งต่อระดับชาติ เป็นประธานการประชุม เวลา 9 นาฬิกา นางสาวราตรี สังคมศิลป์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร มอบหมายให้เจ้าหน้าที่สำนักงานเข้าร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อเผยแพร่ข้อเสนอแนะตามกลไก UPR โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเผยแพร่รายงานประเทศตามกลไก UPR รอบที่ 3 ทั้งในส่วนความเป็นมา กระบวนการจัดทำ และสาระสำคัญ รวมถึงข้อเสนอแนะที่ได้รับจากประเทศสมาชิกสหประชาชาติ เพื่อพัฒนาสถานการณ์สิทธิมนุษยชนของประเทศไทย ผ่านระบบออนไลน์ โดยมีนายเรืองศักดิ์ สุวารี อธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ เป็นประธานการประชุม เวลา 13 นาฬิกา 30 นาที นางสาวราตรี สังคมศิลป์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร ร่วมประชุมคณะกรรมการประกันสังคมจังหวัดยโสธร ครั้งที่ 4/2565 ณ ห้องประชุมชั้น 2 สำนักงานประกันสังคมจังหวัดยโสธร โดยมีนายชัยวัฒน์ แสงสี รองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร เป็นประธาน